อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสู้กับบอสตัวที่ 2 ก็คือเจ้า Asmodeus ละกันนะฮะก็ <laughs> โทษทีฮะที่หายแบบเกม Minecraft ไปนานเพราะว่าติดเกม Ark Mobile อยู่ตอนนี้นะก็โอเค คลิปนี้คือก็กลับมาเล่นแล้วฮะสำหรับเกม Minecraft นะฮะมา ผมก็ทำการ summon เจ้าบอสเลยละกันนะฮะจัดไป ใส่ไปเลยฮะกุญแจ มีเพลงด้วยสุดยอด มันชื่อว่า Asmodeus เนี่ยมีชื่อแบบขึ้นมาด้วย แล้วก็ต้องรอให้ map มันเปลี่ยนไปฮะ ก็เหมือนกับบอสตัวแรกนั่นแหละไอตัวลาฮูวัตอะ ประมาณนั้นนะแต่ว่าตัวนี้คือมันเป็นตัวที่โหดอยู่เหมือนกันนะไอตัวนี้ ก็ต้องรอให้ map มัน spawn นะ น่าจะ lag ปะเนี่ยตอนนี้ น่า <laughs> จะเซิร์ฟค้างมาแล้วเปล่าฮะ โอ้มีตัวนี้เกิดด้วยนี่หว่า แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เราตีทีเดียวก็ตายแล้วดาบนี่แรงมาก โอเคเนี่ย map เปลี่ยนมาละ Enderman นี่ยืนแบบ <laughs> ยืนนิ่งแล้ว Enderman โอเค โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ กินก่อน กินก่อน มาเลย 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 Asmodeus มีกี่ phase แล้วเนี่ย น่าจะ2 phase หรือเปล่าฮะ นี่มันตัวเวล2นี่หว่า เลือดตั้ง2,000นะ แต่ว่าผมตีแป๊บเดียวก็เกือบตาย <laughs> บอสเกือบตายอ่ะ โอ้ยมันยิงเป็นปืนกล มันมีห่ำเป็น Gatling นะฮะไอตัวนี้ มันเราต้องตีลูกน้องฮะ phase นี้ โอเคเอ้ยล่องหนด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวตีมันก่อน โอ้แม่งปล่อยเอฟเฟกต์ โอ้เมื่อกี้นี่แบบนะ <laughs> ค้างแล้วต้องแบบกดเข้าเกมมาใหม่ต้องรีเกมแล้วฮะ โอ้โหอลังการมากผมต้องปรับ chunk เป็นแค่5 chunk อ่ะ คิดดูว่ามัน lag ขนาดไหน ถ้าเกิดใครมือถือแมลงนี่บอกเลยว่าเด้งรัวๆอย่างแน่นอนนะตรงนี้นะจัดไป เดี๋ยวตีลูกน้องมันก่อน ต้องตีมันฮะไอ้พวกลูกน้องเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตีคือมันจะตีบอสไม่เข้าฮะ มาซิมาซิมาซิตายไปเลย เฮ้ยไอ้นี่ มันปล่อยเป็นลูกน้องมันด้วยไอ้ลูกตัวเล็กๆอ่ะ เฮ้ยแป๊บแป๊บต้องตีพวกนี้ก่อนนะต้องตีพวกตัวเล็กๆก่อน <laughs> ไม่งั้นแหลกนะฮะเกิดกันเยอะมาก เอฟเฟกต์แบบอลังการงานสร้างฮะพวกเอฟเฟกต์พวกนี้เนี่ยมันปล่อยพวกเอฟเฟกต์เนี่ย ตบเลยนี่ตาย <laughs> ทีเดียวตาย เฮ้ยไอ้นี่ก็อะไรเนี่ยพวกนี้เกะกะมากตายไปเลยพวกนาย ตีตีฟันฟันฟันเข้าไปตายฮะ แล้วก็ไอ้นี่โอ้โหยิงแบบ <laughs> ยิงเป็นกระสุนไอ้นี่ออกมาฮะ เจ้าห่ำ Gatling มาซิตีเลยโดดตีติดครีโอ้โหแม่งเกือบตายแล้วบอสอ่ะ เฮ้ยตีเข้าปะเนี่ย มันยังตีเข้าอยู่ตอนนี้ โอเคตบไปตบไป ตบตรง Gatling มันให้มัน spawn ลูกน้องมาแล้วต้องตีมันก่อน แล้วก็ทุบไปพวกนี้ด้วย <laughs> ทุบไปทุบไป ตายฮะเรียบร้อยแล้วก็เฮ้ยมันมีอีกนี่หว่าตรงนู้นนะมันยิงใส่ผมอยู่เนี่ยรัวๆเลยฮะยิงแบบรัวๆเลย งานนี้ เฮ้ยไอ้นี่ ยิงอะไรมันนี่สิตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วนะ <laughs> ลูกน้องมันมาอีกแล้วเยอะเลย เยอะแบบสุดๆจะไม่อยู่ ก็เหลือแต่บอสฮะตอนนี้นี่ดูหน้ามันดูหน้าบอส ก็จัดว่าได้อยู่นะบอสตัวนี้ฮะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดผมจะผิดคือ phase สุดท้ายคือมันจะทำการ spawn ในตัวลูกบอลนั่นไงเต็มเลยฮะโอ้โคตรเยอะเลยไอตัวนี้ ไอตัวลูกบอลปีศาจที่แบบ spawn มันก็เต็มเลยฮะ มันจะระเบิดใส่ทองไอตัวนั้นมันจะเกิดไอตัวเทอร์มอมันจะเกิดนะฮะ ตัวตีนี่ก่อนลูกน้องมันเกิดมาได้ไงเนี่ย ต้องขอเคลียร์พวกมอนก่อนนะมอนเยอะเกินไปแล้วตรงนี้ นี่ไงจามเข้าหน้าเลยมาสิเฮ้ยมันนี่ไงเกิดแล้วเทอร์มอโคตรเกลียดเทอร์มอนี่มันอึดอยู่นะ แล้วมันก็แบบชอบระเบิดใส่เนี่ยผมเกลียดไอ้พวกระเบิดมากเลย <laughs> มานี่เลยเป็นขั้นลัดเสร็จนะ เป็นขั้นที่อึดกว่าเดิมโหดกว่าเดิม โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้พวกลูกบอลในนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยแต่มันไม่ค่อยอึดนี่หว่า ก็ได้อยู่ฮะมันไม่อึดเนี่ย แต่ก็โอเคยิงไม่โดน <laughs> เรียบร้อยฮะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยไอ้นั่นด้วย ลงมานี่เลยลงมานี่ลงมานี่ ไอ้ธนูนี่คือผมใส่ที่มันเป็น enchant นี่ด้วยฮะ enchant ดึงเข้ามาหาเราอะ โดนไหมเนี่ยไม่รู้ฮะยิงมั่วๆไปก่อน แล้วไอ้ตัวนี้ อย่าบินขึ้นสูงสิตายสองนัดตายฮะสองที่ตาย แต่ผมก็ยิงออกหลายนัด <laughs> ยิงออกหลายนัดอยู่ฮะกระสุนอันนี้ มันนี่เลยตายโหมันมีกี่ตัววะเนี่ย <laughs> มีโคตรเยอะแล้วไอ้ลูกบอลพวกนี้ บอสมัน spawn มาเต็มเลย โอเคเดี๋ยวไอ้ตรงนู้นด้วยอ่ะยิงเข้าไปเฮ้ยอะไรมันมาเนี่ย <laughs> ไอ้ตัวนี้มาไอ้พวกเผ่า undead นะฮะ เฮ้ยแต่ก่อนยิงไอ้นี่ก่อนโอ้โหอึดมากโคตรอึดเลย หมดหรือยังอันนี้คือของที่บอส drop นะฮะนี่ มีเป็นของเยอะแยะมากมายเลยฮะ ผมต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน แอบตรงนี้ <laughs> มีการแอบตรงเสาแล้วนะ ยิงตาย โอ้ยมีการระเบิดส่งท้ายนะ <laughs> เอาโถเว้ยโอเคขอปรับ chunk ก่อนฮะผมปรับ chunk ไปแค่5นี่5 chunk ผมจะปรับเป็น7 chunk เอ้ยโอ้โห8เลยเหรอ <laughs> ไม่เอาฮะแหลกเกินสัก7 chunk แล้วกันนะจัดไป โอเคประมาณนี้ฮะนี่ รอให้ map มันโหลดก่อน map ก็แบบค่อยๆโหลดนะฮะ ผมชอบแบบ arena แบบนี้มากเลยมันเท่แต่มันก็กินพื้นที่เยอะ <laughs> กินพื้นที่โคตรเยอะโอเคขอดูของหน่อยซิมีอะไรบ้างนะฮะ ของจากบอส อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนี้ soul sand นี่ทิ้งแล้วกัน ทองอ่ะทองผมไม่เอาแล้วฮะ เอาแต่ diamond แล้วกัน Nether Star นี่เอาไปก่อน อันนี้เป็นบล็อกจากบอสนะฮะ เป็น demon stone อันนี้ก็เป็น demon stone brick นะฮะ อันนี้ทิ้งไปก่อน slime ball ไม่เอา เอ้ย เราเก็บไปก่อนกันนะ อันนี้เป็น demon crystal นะเก็บไปก่อน อันนี้ทิ้งไป อ๋อได้เป็นไอ้นี้มาฮะ soul stone อันนี้ได้อยู่ มีอีกปะเนี่ย เอ้ย อันนี้เอาไปก่อนฮะ <laughs> จะทิ้งนี่ละ redstone ไม่เอา อันนี้เป็นไฟไม่เอา เฮ้ย นี่ไง demon soul stone นี่เอาไว้ summon พวกสัตว์เลี้ยงได้นะฮะ อันนี้เป็นที่ยิงผมไม่เอาแล้ว มันไร้สาระมากครับโอเค ผมเอาแค่นี้แหละ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็จัดว่าบอสที่ตายง่ายเพราะว่าดาบผมมันแรงไง ผม enchant มาจัดหนักจัดเต็มนะฮะ <laughs> ตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วฮะ เออ โอเค กินนี่ก่อนแล้วกันนะ เพิ่มเลือดนะฮะ เป็นไอ้นี่เป็นอาหาร buff damage นะอันนี้โคตรดีนะฮะเราขอทำการ spawn เจ้านกก่อนนะ จะขี่ออกไปเพราะว่าผมขี้เกียจบินแล้ว <laughs> บินมันเสีย mana แล้วก็บินช้าด้วยปีกมังกรเนี่ย summon มา เอาให้หายเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันหายอ่ะ เอาโอ้ไม่ชอบ bug นะฮะ bug เยอะมากเลย modpack นี้ เพราะว่า mod มันเก่าแล้ว <laughs> mod อันนี้คือเป็นไอ้ Lycanites อ่ะมันเป็นเวอร์ชั่นเก่าฮะ โอเค เดี๋ยวเอา <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ ต้อง summon ใหม่ปะต้อง dis อะแต่ว่า teleport ปะกด teleport ดิมันก็ไม่มาหา มัน bug ล่องหนเนาะอะไรวะเนี่ย ต้อง dis ใหม่เลย <laughs> แล้วก็รอให้นี่มันชาร์จก่อน ต้องให้ summon ใหม่ได้ โอเค summon ไปเลย โอเคมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันเป็นอะไรครับมันชอบ bug จังเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า ทางกลับบ้านคือทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาทิศทางกลับบ้านก่อนแล้วกัน เราก็เหลือแค่บอสตัวสุดท้ายก็คือเป็นบอสชื่อว่าอามาการิสนะฮะ ก็เป็นตัวแดงๆอ่ะ แต่ว่า skill มันก็คือโหดมากถ้าเกิดเราแบบเข้าไปใกล้อ่ะ ถ้าเกิดมันดูดเข้าไปอ่ะ มันโจมตีเราแค่ one hit one kill แบบทีเดียวตายนะถึงแม้จะมีเกราะแบบอึดขนาดไหนก็ตาย นะ <laughs> ถ้าเกิดเราโดนมันดูดเข้าไป ซึ่งมันตัวที่แบบที่อันตรายมากฮะไอตัวนี้อามาการิสแต่รอดูฮะรอดูได้แต่ผมก็จะไม่ตายหรอกนะครับผมว่าผมแบบผมรู้ trick ในการสู้กับมันนะ เพราะผมเคยสู้มาตั้งหลายครั้งแล้วตัวนี้อามาการิสเนี่ย โอเค เฮ้ย ค้าง <laughs> อย่าเพิ่งค้างสิ โหลด map นะฮะ บ้านเราคือน่าจะทางนี้หรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นานแล้วฮะอันนี้คือเพิ่งเข้ามานะแล้วก็มาอัดคลิปเลยเนี่ยอัดสู้กับบอสเลยฮะ โอเคถึงบ้านแล้วเราทำการจอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะเจ้านกล็อกตรงนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวต้องเฮ้ยผมกดปุ่มอะไรเนี่ยปุ่ม G <laughs> กดปุ่มมั่วแล้วเดี๋ยวก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเอาของไปเก็บแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้คือเป็นที่นี่ equipment เอาอันนี้เก็บไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ เอาเป็น Nether Star Demon Stone นี่เก็บไป Diamond นี่เก็บแล้วกันเหล็กนี่เก็บแล้วก็อันนี้ Demon Stone Brick นะฮะแล้วอันนี้เอาไว้ summon เล่นๆแล้วกัน summon สัตว์เลี้ยงก็หัวใจนี่เอาไว้เพิ่มหัวใจของเรานะฮะมา เดี๋ยวทำการเพิ่มหัวใจก่อนแล้วกันเพิ่มกันไปโหหัวใจผมมีแบบ <laughs> เยอะมากๆอะแบบโคตรอึดอะ แล้วก็ summon ปีศาจหน่อยสิ ได้เป็นไอ้ตัวนี้อีกเหรอไอ้ตัวลูกบอลปีศาจเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปก่อนฮะ มันอยู่ในหมวดสัตว์เลี้ยงปะลืมแล้ว เฮ้ยทำไมกดไม่ได้ก่อนกดสัตว์เลี้ยงโอเคฮะ ใช่ปะ น่าจะไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่ว่ะมันอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ขี่เหรอโอ้โหมีโคตรเยอะอันนี้ปะเนี่ยอ๋อตัวนี้ไงดิสไปเลยนะฮะแล้วก็ summon ใหม่แล้วกันนะ summon ใหม่ป้าบเอาเฮ้ยทำไม มันเนี่ยหายไป ไม่รู้ฮะ summon ใหม่เอาหายมันคืออะไรเดี๋ยวก่อนนะหรือว่ามัน cooldown ยังไม่เสร็จหรือเปล่า โอ้โหเยอะมากฮะเดี๋ยวก่อนนะขอเช็คดูก่อน อันนี้ไม่น่าใช่อ่ะ โอเคช่างมันแล้วกัน summon อันนี้แล้วกันนะฮะ มา ได้เป็นตัวอะไรเป็นเฉดอีกเหรอ <laughs> เป็นเฉดแบบธรรมดาฮะ โอเคเดี๋ยวหามันก่อนแล้วกันอยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นี่มันเสือ น่าอยู่ด้านล่างวะเฉดเฉด เฉดนี่ไง โอเคอันไหนวะอันนี้ โอเคกดดิสก่อนแล้วก็รอให้มันนี่ โอเคประมาณนี้แล้วก็ทำการ summon ใหม่ฮะ ได้เป็น Beholder ว่ะ แต่มันชอบได้ตัวธรรมดานะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเรา summon เล่นๆ อันนี้ไม่ใช่โอเคตัวนี้ ดิสไปก่อน แล้วก็รอฮะรอให้แถบนี้มันขึ้นเต็มโอเคเต็มแล้วเราก็ทำการ summon ใหม่ ชึบเอา ตัวเดิมเหมือนกัน Beholder เหมือนเดิมเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวทำการเก็บไปเลยละกันจะ Beholder เอาให้แป๊บนึงนะมันไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า <laughs> ตัวไหนเนี่ยตัวกลางเหรอไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวบนไม่ใช่ตัวกลางนี่ไงโอเคฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะในการมาสู้กับบอสตัวที่2ก็คือเจ้าเอสโมเดสผมไปกด R <laughs> ปล่อยไฟก็เกือบปล่อยโดนบ้านแล้วนะ เรามีอะไรบ้างที่เราต้องเก็บโอเคฮะเดี๋ยวขอทำการเก็บของก่อนที่มันแบบไม่ใช้อ่ะ อันนี้เก็บไปก่อนฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะของที่ไม่ใช้ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือเราจะทำการนี้ก่อนเราจะ craft เผื่อไว้ก่อนฮะ craft ไว้รอแล้วกัน <laughs> มันก็คือแท่นที่เนี่ยเป็นบล็อกอัญเชิญบอสตัวสุดท้ายนะฮะใช้เป็น obsidian กับ cobblestone ในการ craft เป็นไอ้บล็อกเขียวๆนี่โอเคเราไปทำการขุด copper กันดีกว่าตรงนี้ฮะ มาเลย อันนี้โอเคขุดมาเอาขุด gravel อีกแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะก็ขุดอันนี้แล้วกันนะ ขุดมาฮะ ต้องการไม่ค่อยเยอะมากอะ โอเคหัวเราติดนี่หว่าหัวเราแบบเรามีปีกฮะมันใหญ่เกิน มันเข้าแบบบล็อกเดียวไม่ได้แปลว่าเข้าแบบ2บล็อกไม่ได้นะฮะ ต้องแบบ4บล็อกถึงจะเข้าได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวทำการ craft กันเลยนะฮะโต๊ะ craft อยู่ไหนเอ้าลืมไปว่าผมวางโต๊ะ craft ไว้ในบ้านหลังเก่า บ้านหลังนี้มีโต๊ะ craft นะฮะ มาสิ วิธีการ craft นะฮะวิธีการ craft ก็กดตรงนี้เลยนี่ฮะ เอากี่อันดีวะ เอากี่อันดี เอาสัก2แล้วกันนะหมดแล้วฮะจะมา18นี่ก็น่าจะพอแล้วหรือเปล่า ลอง craft ดูสิ โอเค craft มาเลยฮะพออยู่แล้วเหลือเฟือเลยเนี่ย ประมาณนี้ฮะในการทำเป็นที่อัญเชิญเป็นแบบเป็นบล็อกอัญเชิญบอสตัวที่3นะฮะ โอเคก็เอาเป็นว่าทางงานสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย